ในโอกาสเข้าสู่ปีที่ 60 ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งวันนี้การเรียนการศึกษาการพัฒนาเทคโนโลยีเข้ามาใหม่จำเป็นจะต้องมีการพัฒนาศูนย์วิจัยทางการแพทย์ขึ้น ฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องระดมทุน วันนี้ก็จำเป็นจะต้องสร้างหัวใจของการรักษาพยาบาล ซึ่งถือว่าการรักษาพยาบาลนั้นจะต้องมีพระประจำสถาบันของโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารแห่งนี้ ด้วยวัตถุประสงค์หนึ่งเป็นพระประจำสถาบัน เอาไว้ให้คนกราบไหว้สักการะ ในขณะเดียวกันก็ต้องสร้างองค์ขนาดย่อม และมีเหรียญแล้วก็มีพระปรกใบมะขาม พระหมอนี้ทางพุทธศาสนาก็เรียกว่าพระเภสัชหรือพระไภสัช โบราณกาลก็ใช้พระนาคปกเป็นสัญลักษณ์ของการอภิบาลรักษาเป็นพระนาคปกเจ็ดเศียร ซึ่งเจ็ดเศียรนี้ก็หมายถึงองค์ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า7ประการ พระพุทธรูปองค์นี้ก็เลยให้ชื่อว่าพระสัตตนาคเภสัชยมุนี คือผู้รู้เรื่องยาและธรรมะ7ประการ องค์แห่งการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่มาร่วมบุญร่วมกุศล ในการที่เป็นเจ้าภาพของการสร้าง โรงพยาบาล แห่งนี้ หรือว่าจะมาจองวัตถุมงคล ซึ่งจะเป็นรุ่นที่ทำให้เรา ปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายต่างๆ อายุมั่นฝันยืนร่างกายแข็งแรงร่มเย็นเป็นสุข อาตมาก็เชื่อมั่นว่าถ้าทุกท่านอายุมั่นฝันยืนร่างกายแข็งแรงก็มีโอกาสที่จะได้เข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นกุศลจิตให้เกิดขึ้นในใจของเราสืบต่อไป ก็ขออนุโมทนาเจริญพรทุกท่าน
KMITL 60 years go beyond the limit.